ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้เนี่ยเรามาพบกันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้ว ที่ผมไม่ลงคลิปที่ผมบอกว่าจะลงไอ้ เท่าไหร่อ่ะหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดทีมสุดท้ายคือมันมีเหตุผลอยู่ครับ คือผมจะลงในวันพุธใช่ไหมก็ตัดตัดละตัดจะลงในวันพุธเออตัดวันพุธ และลบไฟล์ผิดครับเป็นลบไฟล์คลิปทั้งหมดอะ ใช่ ซุ่มซ่ามแม่งลบไฟล์คลิปทั้งหมดเลย แล้ววันพุธแม่งรีเป๊ะเลยเหี้ยโคตรแย่เลย โอเคมา เรามาดูชมหน้า แปดคนสุดท้ายแปดคนครับ ที่ได้เข้ามาแข่ง ในรอบแปดคนสุดท้าย มีทั้ง ทู ดี ซี โอ ทู Ultimate เอ็กซ์ วี อี ซี King นะครับ Phoenix Makura Your Boy เจ อาร์ แล้วก็ เอ็กซ์ วี Win นั่นเองนะครับ และซึ่งผมลงมาทางด้านของ ทู ดี ซี นั่นเองนะครับผมที่ผมลงก็ นะ คือ อืม นั่นแหละ อย่างที่เห็นคือ นั่นแหละ อืมอืมพูดไม่ถูก เอาแต่อึมอึมอ้ำ คือตอนเนี้ยเรียกว่า ทู นี่แบบ ทู ดี ซี นี่แบบสุดยอดนะ เติมหนักแบบขนาดได้โลโอ้โห ได้กรอบนี้เลย ไป งั้นเดี๋ยว ไปดูกันเลยว่าการแข่งในรอบนี้จะเป็นยังไง เอาละครับ และในการแข่งรอบนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ใครที่เชียร์อะไรอยู่ เชียร์กันถูกและเข้ารอบกันหรือเปล่าครับ ส่วนผมนั้นเชียร์ ทู ดี ซี อย่างเต็มที่แน่นะครับผมมาเดี๋ยวผมลงให้ดูเลยนี่ อะไรหกร้อยไปเลยเออ มาเรามาดูเลยครับว่า ระหว่าง King กับเอาเอา ทู ดี ซี ก่อนนะ กับ โอ ทู Ultimate นะครับ ใครจะใครชนะได้เพราะยังไง จริงๆก็ถ้าชนะมันก็ไม่แปลกนะ โอเค มา แฟลชประกายแสงของฝั่ง ทู ดี ซี ครับ เปิดก่อนติดบทขยี้สอง สองตัวแล้วทำให้หน้ากากหวานตายไป แขนกลละหมานของฝั่ง Ultimate ปูปุ้มติดต้านทานและติดบทขยี้สองตัวและได้โล่ของปูแฟงมา กาโร่และและแฟลชประกายแสงทิ่มหน้ากากหวานและทำให้ระเบิดและทำ ทำให้ระเบิด จนฟูบุกิตาย โอเคครับฟูบุกิฝั่งนั้นตาย เอาครับเหลือสองต่อสามเอ้ยเหลือสองต่อห้าเอาตอมิคิซึมครับสุดยอดไปปุ้ม ตายอยู่แค่สองตัว ตายครับแล้วก็ระเบิด damage ตายไปในที่สุด คือถ้าภาพผิดยากอยู่ไงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะเกมมันเร็วงั้นเดี๋ยวผมจะปรับ speed ลงมาแล้วกันเนาะโอเค ไปครับคิงกับ ใครวะ ขอขอปรับ speed ลงมากัน สอง โอเคครับจังหวะนี้ easy เปิดมาครับติดบทที่สองตัวและติดที่ที่กาโร่ คิงได้ทำการคิงตีกาใช้กาโร่ตีไปและ โจมตีขึ้นแสงปูปุ้มติดบทขยี้สองตัว มูเมงติดไม่ย่อท้อแฟดประกายแสงฝั่งซ้ายทิ่มฝั่งขวา King Engine ทางฝั่งซ้ายครับเปิดตบตับตับตับปุ้มมาครับตัดลูกไฟไปสองลูกทำให้ King ทำให้ฝั่งขวานั้นไม่สามารถใช้ ultimate ได้และก็มีกาโร่กับ The Fat ทิมคิงไปแล้วทำให้ใครตายวะนะไม่รู้เลยมองไม่ออกโอจัสติสแคทครับตายไปในที่สุดเหลือคิงคิงทำให้ตีบทขยี้และ ทำให้จักรพรรดิเด็กตาย โอเคครับนี่ก็เป็นการตีไปตีมาครับผม ครับจรวดอันลอยของฝั่งซ้ายครับโดนลงมาปุ๊บโดนคิง ทิมต่อครับ ดาชายจะตายเอากาโร่ฝั่งซ้ายตายไปแล้วครับ โอเคทีมิโร่โจมตีขึ้นแสงตุ้มมาครับ กาโร่ตาย เอาครับฝั่งขวาโจมตีขึ้นแสงต่อปุ้มติดไม่ย่อท้อของดาชาย และโดนทิมกลับไปด้วยแต่ไม่เข้าครับเพราะติดโล่ เอาครับ King Engine ทางฝั่งขวาครับเปิดมั่งขั้นสุดยอดปะปะปะปุ้มดาชายแล้ว แล้วแฟดประกายแสงตายไปในที่สุด เอาครับฟิงเกิล ฟิฟินเกิลปะทะกับมาคุระมาดูกันครับว่าใครจะชนะ ไม่ไม่ใช่ใครชนะดิมาดูมันดุเดือดเผ็ดมันขนาดไหน ทางฝั่งขวาครับเปิดมาด้วยจักรพรรดิเด็ก ลัวแขนโรมาน ติด stun ติด stun ติด stun ที่อะตอมิกและโดนกาโร่จ้วงไปอีก กาโร่ปล่อยมาตับตุบตับตุบ ปุ้มเก้าแสนห้า และต่อและฝั่งซ้ายต่อด้วยฟูบุกิพายุนรก เจ็ดแสนหก ฝั่งขวาครับตอนนี้ครับ หมัดสยบมารไปต่อยปุ๊บรับกาโร่ไม่เป็นไรเลยบอกแค่นี้เจ็บๆและโดนตีสวนไปตายครับผมจรวดอันลอย ใส่ฟูบุกิ ทัตสึมากิเออฟูบุกิ แทงท็อปอบรัดทางฝั่งขวาครับชนปับปุ้ม ผมไม่รู้สึกอะไรเลยโดนตี โดนตีกลับครับผมตอนนี้ บทนี้ก็เป็นการตีครับจรวดอันลอยทางฝั่งขวาครับผมไปแววปุ้มไปรับ damage และติดกระดูกหัก และมาครับผมอะตอมิกคิซึมตับตับตับ ปุ้มสองแสน กาโลปล่อยหมัดครับแววปับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตูม ตีสาหัสสองตัว และตามด้วย ชิโฮคุราชิพายุนรกปุ๊บปุ้มสี่แสนและตายไปในที่สุดครับจบแล้ว กับแมตช์นี้แล้วไปดูแมตช์ต่อไปเลยครับผมระหว่าง Your Boy เจ เค ปะทะกับ เอ็กซ์ วี Win ไป เอาครับทางฝั่งขวาเปิดด้วยแฟลชประกายแสง โจมตีคลื่นแสงจบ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 ปุ้มติดคิดและติดบทขี้ถึงสองตัวไอ้ตัวตัวเดียว คิงเอนจินทางฝั่งขวาครับเปิดมา ตับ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 บล็อกไฟไปสองลูก และแฟงได้เพิ่มโล่ให้ คิงโดนตีทั้งสองตัวเลย คิงโดนตีโดยการโล่กับเดอะแฟตและเคียวโชคนและคิงทางฝั่งขวาไปและโดนตีสวนกลับ ด้วยการโล่กับเดอะแฟต จรวดอันลอยของดาร์ชายครับจับปู่แฟงโดดลงมาบอกหลานเอ้ยอย่าทุ่มปู่เลยแต่ปู่ก็ไม่รู้สึกอะไรและโดนตีครับทั้งเดอะแฟตและกาโร่ combo กันอีกแล้ว โอ้ ครับตีไปตีมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้เอาคิงฝั่งขวายังไม่ตาย อึดไปไหนครับเนี่ย ทางฝั่งขวาตามด้วยจักรพรรดิเด็กติด stun และแต่ไม่ได้ผลครับเพราะตายไปก่อนเอาตอมิกฟิก กิซึมฝั่งขวาไปเปิดปุ้ม ปู่แฟงตายไปแล้วครับ โอเคครับต่อยกันไปต่อยกันมา โจมตีคลื่นแสงจับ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 ปุ้มติดคีดและตายไปสองตัวครับผม กาโร่ปล่อยหมัด จับตุบตับตุบตับ โอ้ม อะตอมิกติดไม่ติดต้านทานแต่ก็แทบจะไม่ช่วยอะไรเลย แขนกลโอรมานของฝั่งขวาปูโป้มติดโล่ปูแฟงเต็มเต็ม โดนตีสวนกลับครับผม อะตอมิกคิซึมฝั่งขวาปุ๊บจะพลิกเกมได้ไหมไม่ได้ แฟดประกายแสงตายไปกาโร่ตีสวนกลับและ ก็ เอ็กซ์ วี วินแพ้ไปในที่สุดครับผม โอเคครับนี่ก็ผ่านมาทั้งหมดสี่แมตช์แล้วผมพาทุกคนดูทั้งสี่แมตช์เลยนั่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก่อนไปดูแมตช์ต่อไป แล้วก็อาจจะมีการผมอาจจะเริ่ม stream อะไรต่างๆนะครับอาจจะเป็นพวก Call of Duty หรืออะไรต่างๆนะครับผมก็ติดตามกันในคลิปถัดไปก็ติดตามในการ stream ต่อๆไปเพราะผมเองก็ได้โทรศัพท์มาใหม่ ซึ่งก็เป็น ของที่ค่อนข้างดีด้วยเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเดาใครเดาถูกนะครับ ผมอาจจะให้สักห้าสิบ ห้าสิบบาทนะโอเคครับเดี๋ยวไปดูในแมตช์ต่อไปครับ เดี๋ยวกลับมาครับโอเคครับก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผม มาก็มาอยู่ในแมตช์นี้ก็เหลือสองคนสุดท้ายแล้วซึ่งก็ไม่ต้องถามว่าใครจะชนะผมเชื่อว่า ทู ดี ซี ชนะครับโอเค เดี๋ยวมาดู ทู ดี ซี ปะทะกับ King เลยครับผม รองแชมป์ปะทะรองแชมป์เอ้ยกับแชมป์นะครับ ในศึกซีซั่นที่แล้ว แฟลชประกายแสงของ ทู ดี ซี เปิดก่อนนะครับผมด้วยโจมตีคลื่นแสงวูฟติด critical และติดบทขยี้ที่มูแมงไรเดอร์ โดนตีสวนกลับครับ แฟลชประกายแสงทางฝั่งขวาเปิดด้วยโจมตีคลื่นแสงปุ๊บติดต้านทานสามตัวแต่ยังไงก็ตามฟูบุกิก็ตายโดนโจมตีและสวนกลับไปครึ่งหนึ่งเกือบตายครับและระเบิดทีม Justice Cat ให้กับคิงครับ มุเมงโดนตีตายและตายไปสามตัวนะครับจากระเบิดครับ โอเคครับ King Engine ครับอันนี้ทำ damage เป็น True Damage ครับผมไม่คิดเกาะของพวกแฟงนะครับ โอ้โหโดนทั้งตีทั้งทิ่มแทบจะไม่ไหวเลยเอาครับกาโร่ฝั่งซ้ายปล่อยมาตับตุบตับตุบตับ ปุ้มติดกาโร่ฝั่งขวาครับติดไม่ย่อท้อ แล้วติดกระดูกหักเหลืองไปสองตัวแขนก้นประมาณทองฝั่งซ้ายไป ตุบตุบตุ้ม อือหือกาโร่ตายครับและ ตุบเอ้ยติดไม่ย่อท้อยังดวงดียังได้แข็งดวงแข็งอยู่ จรวดอลอยทางฝั่งขวาครับไปครับใส่จักรพรรดิเด็กปุ้มติดรับ damage และติด critical แต่ยังไงก็ตามก็อุ้ยโดนแฟดทิม โดนแฟงต่อย และก็ โจมตีขึ้นแสงของแฟลชประกายแสง แฟลชประกายแสงนะครับผมจะเอ่อแอบ spoil ให้เล็กๆน้อยๆนะครับผมในอนาคตนะแฟลชประกายแสงจะได้รู้ความความสามารถของไซตามะ และจะสอนไซตามะครับแต่ทุกคนก็รู้เลยครับไซตามะมันเป็นคนยังไง ผม spoil เกริ่นไว้แค่นิดเดียวโอเคไปดูฟินิเกิลเลย ฝั่งขวาครับเปิดด้วยแฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงฉุบฉุบฉุบปุ้มติดบทขยี้และติดคลิ โดนกาโร่ตีไป อะตอมิกคิซึมปุ๊บปุ๊บปุ๊บปับปุ้ม ติดต้านทานเยอะมากโล่ปูแฟงติดหกตัวครับ โดนทั้งทิ่มโดนทั้งตบอือหือแรงจริงไอ้สองไอ้ combo นี้ กาโร่ฝั่งซ้ายปล่อยหมัดครับ ปุ้ม โอ้ยังรอดยังรอดยังโหด โดนทั้งแฟลชประกายโดนแฟลชประกายแสงทิ่มครับพายุนรกของฟูบุกิ ปุ๊บปุ๊บปับปุ๊บปับปุ้มตายไปครับทั้งทั้งแฟลชประกายแสงแล้วก็จักรพรรดิเด็ก จรวดอัลลอยฝั่งซ้ายครับแมวปุ้ม ติดรับ damage ที่ปูแฟงครับผมก็คือติดกระดูกแดง แทงท็อปโอบรัดครับชนแมวปับปุ้มโอ้โหติดต้านทาน แต่ยังไงก็ตามก็ยังตายครับโอวาริเดะปล่อยหมัดของกาโร่ฝั่งขวาปับปุ๊บปับปุ๊บปับ ปุ้มติดสาหัสสามตัว กระดูกเหลืองแหละครับ ครับนี่เป็นการตีปกติโอเคครับจรวดอลอยฝั่งขวาโดดใส่แทงท็อปปุ้ม ติดบาดเจ็บสาหัสติดกระดูกแดงแหละ โดนกาโร่ตีสวนกลับไปติดกระดูกเหลืองและปล่อยหมัดของกาโร่ฝั่งซ้าย ปุ๊บปุ๊บปับ ปุ้มติดไม่ย่อท้อทั้งสองตัว ทำไงต่อฟูบุกิฟูบุกิ จะปิดเกมนี้ได้ไหมพายุนรกฝั่งซ้ายไป ปุ้มตายครับและชนะไปในที่สุดครับกับฟิงเกิลฟินิเกิลโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูแมตช์รอบชิงเลยครับคุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในรอบชิงชนะเลิศคอมเมนต์ไว้ตอนนี้ครับแล้วก็ถ้าจะไปดูรอบชิงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำเอ้ยนั่นบอสกิรติแล้วโอเคครับบ๊ายบายนะครับ ไปแล้วอย่าลืมเอาปืนมายิงแตงโมเล่นด้วยโอเคครับก็กลับมาอยู่ในรอบชิงนะครับและผู้ได้แชมป์ในทัวร์นาเมนต์ของฮีโร่ครั้งนี้ก็คือ ทู ดี ซี นี่นะครับผมไปไปดูกันเลยครับว่าเขาเล่นกันยังไง ระหว่างรองแชมป์ปะทะกับแชมป์ครับผม โอเคครับทางฝั่งซ้ายนะครับเปิดด้วย แฟลชประกายแสง โจมตีคลื่นแสงจุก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 ทุ่งหกแสนเก้าเบาๆโดนตีกลับ ด้วยกาโร่ติดกระดูกเหลืองและอะตอมิกคิซึมไป ปุ้มโอ้โห รู้สึกว่าเป็นอะไรที่รู้สึกเบามาก โดนกาโร่ตีกลับไปและระเบิดปุ้มตายไปสองครับใช้จักรพรรดิเด็กเอาครับกาโร่ทางฝั่งขวาปล่อยหมัดไปตุ้มเบาๆโอ้โหหกแสนแปดเขาบอกนี่นี่ปล่อยหมัดแล้วใช่ไหม เอาครับพายุนรกของทัศฟุบกิไป เบาๆโอ้โหเบามากแต่จริงแรงโดนตบไปทีเดียวตาย จรวดอลอยของดาร์ชายแมวปุ๊บ ติดรับ damage หนึ่งตัว โดนตีสาหัสและโดนทิ่มติดไม่ย่อท้อ เอาไงต่อกาโร่ฝั่งซ้ายปล่อยมาตามบอกมึงปล่อยมานานแล้วขอปล่อยบ้างปับปับปับ ปุ้ม ติดไม่ย่อท้อครับผมยังเล่นได้อยู่และแขนคนอลหม่านของฝั่งซ้าย ติดสาหัสติดคิดเข้าและตายไปในที่สุดครับและผู้ที่ได้แชมป์นั่นก็คือ ทู ดี ซี นั่นเองนะครับผม แม่ เป็นการแข่งที่ ไม่ดูเดือดเผ็ดมันซะเลยนะ เออ โอเค ก็นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็ ช่วยๆกันนะครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วย และถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเร็วนี้ผมจะมีการ stream นั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามนะครับและซึ่งโทรศัพท์ที่ผมได้คืออะไรผมอยากให้ทุกคนเดานั่นเองนะครับผมซึ่งไอแอดไอแอดมินไอแอดมินที่มันรู้อ่ะมันก็มีแหละ คือเดี๋ยวอยากเดี๋ยวคลิปนี้ปล่อยผมคอมเมนต์แรกเลยใครรู้ว่าโทรศัพท์ผมอะไรอย่าปล่อย แค่นั้นแหละเออเดี๋ยวผมไปคุยกันในกลุ่มเองอะโอเคครับแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับทุกคน ไปแล้วโชคดีครับ